ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนดู description นั่นสิใต้คลิปนาเขียนเอาไว้เลยว่า The Female Titan The Female Titan บัดเจ้าทุกคน หรือว่าตอนนี้เราจะได้เจอกับไททันผู้หญิงตัวแรกของจักรวาล Dom Studio ป๋าไม่แน่ใจว่าเป็นไททันผู้หญิงตัวแรกของโลกด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าป๋าไม่เคยเห็นไททันผู้หญิงเลย แล้วก็มีหลายๆคนบอกว่ามันจะเป็นเผ่าดินสอด้วยใช่ไหม ถ้ามันจะเป็นเผ่าดินสอ แล้วมันจะมาดีหรือเปล่า หรือว่าจะมาร้ายแบบไอซีเพนเอาละเราต้องไปดูกัน ไปดู เสียงไอพี่ดิวไททันนี่เด่นมาแต่ไกล ตะโกนตลอดเวลา โอ้โห โอ้ โหเจอพลัง พลังกีตาร์ เอ้ย โอ้ย ใช้ ใช้ ใช้แกนกลางบทมัน โอ้ โดนเดิฟว่ะ มันไม่น่าจะ ไม่น่าจะสู้ไม่ได้ขนาดนี้ โอ้ใช้พลังขึ้นเสียงในการหยุด ดิวไททันกลางอากาศ หยุดสตีฟกลางอากาศ โอ้ย โอ้ยอย่านะ ไททันสองตัวสู้ Skibidi Toilet ไม่ได้เหรอ เออ นั่นแหละ มันจะเก่งมาแค่ไหนมันก็สู้ไททันไม่ได้หรอกไอ้ Skibidi Toilet เนี่ย บ้า โอ้ฟันมันแข็งแรง ฟันมันแข็งแรงมันดัดฟันมาโอ้หมอฟันมันเก่งทุกคน โอ้ฟันมันแข็งแรงจริง เออเอา เอออยากตะเกียกตะกายขึ้นมา ฟันมันแข็งแรงแต่มันไม่ยอมแปรงฟันนะทุกคนโอ้โหเมื่อกี้เห็นกลิ่นปากมันไหม มันตะโกนทีกลิ่นปากล่องลอยออกมาเลย เอาไง โอ้โหเท้าเยินแล้ว อ่ะ มา ไอจีทอยไอ ไซเอนดิส ไอพวกลิง พี่ใหญ่มาช่วยไหม โอ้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  โอ้ อย่างเท่ใช้มือเดียวหักคอ พี่สามพี่สามไม่โดน nerf แล้วทุกคน พี่สามกลับมาโหดแล้ว แกไม่รอดแน่ไอ scientist คิดว่าเลเซอร์อันนี้จะทำอะไรได้อย่างนั้นเหรอ อุ๊ย
You doing good?
You doing good โอเค โอเคมีซับไตเติลที่ลืมเปิดอีกแล้ว
What's good
อ่ะ
supposed to mean?
ดีหมายถึงอะไร
Are you gonna use the Titan Killer?
ปืนนั่นคือ Titan Killer
I'm not the physician.
ปืนนี้มันจะฆ่าไททันได้อย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่จริงหรอกนะ อ่าเผ่าดินสอมาแล้ว นี่คือวิธีการ summon
What is that?
ไททันดินสออย่างนั้นเหรอ ไอ้พี่สาม พี่สามระวัง ใช้แกนกลางดูดซับเลย เออมันต้องอย่างนี้ ใช้แกนกลางดูดซับซะไหวปะวะ เอ้ย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเปิดบาเรียที่หน้าจอทัน โอ้โหพี่สามแย่แล้ว พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ช่วยด้วย ไม่ไหวนะเว้ย อ๋อ โอ้โหทุกคนฟังเสียงดิ เสียงพี่สามเป็นงี้เหรอ โอ้พี่สามล่างโมโหพี่สามโมโหโคตร คุกเข่า อุ้ยไม่เคยเห็นพี่สามโกรธขนาดนี้มาก่อน โอ้ยคุกเข่า โอ้เป็นเสียงที่แบบโคตรโมโห ตายไหมเนี่ยด็อกเตอร์ ไหนตัวจริงมันอยู่ไหน ตัวจริงมันอยู่ในหุ่นหรือเปล่า โอ้แต่เมื่อกี้พี่สามโมโหโคตรน่ากลัว ไม่เคยกลัวพี่สามมาก่อน โอ้มันยังเติมกระสุนได้อีก พี่สาม เดี๋ยวมันจะยิงอีกรอบหนึ่งพี่ระวัง ใช้อะไรนะกระสุน เอ็กซ์ สิบแปด เรียบร้อยได้ตัวจริงมาแล้ว โอ้ยโอ้ยมันยัง มันยังรอดทุกคน โอ้ยพี่สามเออ เออเอออะไรนั่นคืออะไร ดินสอ ซัมมอนเรียบร้อยแล้ว เพลงเปิดตัวโคตรเท่
You can't be serious.
นี่ล้อกันเล่นใช่ไหม ว้าว ว้าว โคตรเท่ วิไททันเท่มากอ่ะ ไหนดูที่มีพลังอะไรบ้าง หน้าเป็นดินสอนะ แกนกลางเหมือนจะเป็นปากกาป่ะน่ะ คือยังไงนะ โอเค ตัวเองมี missile สามารถวาด missile ได้ โอ้โห โอ้โห ฝน ฝนดินสอ
Use your shield! Hurry! Get out of our range!
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สามจะโดนลูกหลงไหมเนี่ย โหดว่ะ โอ้ทุกคนดูดิ ดูขอบเขตพลังดิ เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ทำดีมาก Dom Studio เพลงนี่โคตรเร้าใจ เดี๋ยวขอไปดูพลังของเขาอีกรอบหนึ่งนะว่า เอ่อไททันดินสอเนี่ย เมื่อกี้เขาใช้พลังอะไร ใช้แกนแกนกลางเสร็จปุ๊บปล่อยออร่าออกมานะครับ เหมือนจะเป็นแบบ เอ่อพอ ออร่าอะไรอะออร่าเป็น ออร่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ เหมือนกับว่าพอเอ่อไททันผู้หญิงเนี่ย เห็นเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet แล้วเนี่ย แล้วก็ใช้พลังแกนกลางก๊อปปี้ไอ้พวกนี้มานะครับ พลังแกนกลางเนี่ยเออน่าจะเป็นการก๊อปปี้ได้นะ แต่มันไม่ใช่การก๊อปปี้พลังก๊อปปี้เป็นตัวออกมาอย่างนี้เลย ก๊อปปี้ได้ทั้งรูปลักษณ์แล้วก็ความสามารถของของคนที่ถูกเขาก๊อปปี้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นปากกาเอาไว้เขียน missile ได้ เนี่ย missile ที่เขาเขียนเนี่ยแล้วอานุภาพคือ missile เลย แล้วเนี่ย เนี่ยคือเขาเขียนเอาไว้ก่อนหน้าแล้วหรือเปล่า ดูดิเป็นฝน missile ถล่มลงมา
Use your shield!
ฝีมือของเขานะเนี่ย
Hurry! Get out of our range!
คือมันอาจจะหนึ่งหนึ่งสู้ไททันไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปสู้รบใน วิธีแบบ กองกองทหารอะไรเงี้ย นี่คือแบบเก่งพอๆกับ กองพันทหารเลยนะเนี่ยความสามารถเขา แล้วพวก Skibidi Toilet กองทัพ Skibidi Toilet มันจะสู้ได้ยังไงดูดิ เจอแบบนี้เข้าไปอ่ะ และ โอ้ทุกคนไททันผู้หญิงเปิดตัวได้อย่างโคตรโหดโคตรเท่เลยนะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าจะมาดีหรือจะมาร้ายแต่ที่แน่ๆ อยู่ฝั่ง Alliance แน่นอนนะครับ ตอนที่เขาใช้ฝนจรวดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้ใส่พี่สามนะครับ นั่นก็แสดงว่าเออเขาก็มาช่วยพี่สามเป็นฝั่ง Alliance แน่นอน แต่ว่าเขาจะถูกโปรแกรมมาแบบซีเพนหรือเปล่าที่ที่จะล้างสังหารทุกชีวิตเลยที่ไม่ใช่ฝั่ง Alliance อะนะ แม้แต่มนุษย์ก็ไม่รอดนะทุกคน เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเรายังไม่รู้นะครับ ต้องติดตามกันต่อไป และถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ